ฮัลโหลสวัสดีค่ะเพื่อนๆทำอะไรกันอยู่คะ วันนี้เรานะคะ ก็แวะเอาบุญมาฝากเพื่อนๆนะ พวกเราเฮ้ยจีจี้นอนดีๆ พวกเราไปทำบุญที่วัดกันมานะคะ แล้วก็ไปเป็นเจ้าภาพเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวคนที่มาทอดกฐินนะคะ ก็เลยอิ่มบุญมากมายเลย เอาบุญมาฝากเหนื่อยมาก เพิ่งจะกลับถึงบ้านค่ะ ก็เลยแบบเอาบุญมาฝากเพื่อนๆก่อน จีจี้ก็อยู่ ขอให้เพื่อนๆอิ่มบุญเหมือนเรานะ อืมก็วันนี้วันอาทิตย์ค่ะ ไม่มีอะไรมากมายนี่ นอนเล่นกัน นอนเล่นกัน จี้อื้อหือจุบอยู่นั่นน่ะ นางไปตัดผมมาใหม่ค่ะ จะให้ดูผมนางนะคะ เดี๋ยวจะว่าไม่ให้ดู <laughs> จีจี้โอ้ย นี่ค่ะ นางเหลือแต่ผมที่หัวค่ะ กับที่ไหนรู้ไหมคะ กับที่หางของนาง นี่ <laughs> แต่ตัวนางไม่มีขนเลยค่ะนี่ ขนเตียนเลยค่ะ อืม ก็เลยไม่มีอะไรค่ะ ก็แวะเอาบุญมาฝากเพื่อนๆนะคะ ก็อิ่มบุญมากมายเลย อืม แต่ว่าก็ร้อนค่ะร้อน แต่ว่าอิ่มอกอิ่มใจ เพราะว่าได้บุญกันทั่วหน้านะคะ ก็พรุ่งนี้วันจันทร์อีกแล้วเออเร็วเนาะอืม ขอให้มีความสุขนะคะ กับวันเสาร์อาทิตย์ แล้วก็เตรียมตัว ไปต้อนรับวันจันทร์กันนะคะ ไปแล้วค่ะ มายมินกับจีจี้แวะมาทักทายแล้วก็แวะเอาบุญมาฝากเพื่อนๆเฉยๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ